ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าคำว่าฉลาดอาจไม่ใช่พรสวรรค์ของใครบางคนอีกต่อไป เพราะเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Agentic เอ ไอ กำลังเปลี่ยนกฎของเกมทั้งหมด ถ้าคุณเคยคิดว่าทำไมฉันถึงไม่เก่งแบบคนอื่น วันนี้เราจะมาดูกันว่า เอ ไอ อาจตอบโจทย์นี้ให้คุณได้อย่างไร Agentic เอ ไอ ไม่ใช่แค่เครื่องมือรับคำสั่ง มันคืออาร์ตตัวแทนที่เข้าใจเป้าหมายของเรา และทำงานแทนเราได้โดยไม่ต้องควบคุมทุกก้าว ลองนึกถึงคนที่มีสมองระดับอัจฉริยะคอยช่วยคุณตลอดเวลา แต่คุณไม่ต้องจ่ายเงินเดือน ไม่ต้องแบ่งเครดิต มันจะช่วยคุณเรียนรู้เร็วขึ้น ตัดสินใจแม่นยำขึ้น และที่สำคัญทำสิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ตัวอย่างเช่น เอ ไอ วิเคราะห์ ดี เอ็น เอ เพื่อออกแบบอาหารเสริมเฉพาะบุคคล ระบบแปลภาษาเชิงบริบท ที่เข้าใจอารมณ์ และความเป็นไปได้ทางวัฒนธรรม กลไกที่ทำให้ปัญญาเท่าเทียมเป็นจริง ได้แก่ นักเรียนด้อยโอกาส ใช้ วี อาร์ จำลองประวัติศาสตร์ ตามสไตล์การเรียนรู้ของตัวเอง การแพทย์ใช้ เอ ไอ คาดการณ์โรคจิตเวชก่อนเกิดเหตุ และฝึกสมองผ่านเกมบำบัด การทำงานพนักงานใหม่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลบริษัท และตัดสินใจได้เหมือนผู้เชี่ยวชาญในหนึ่งวัน Agentic เอ ไอ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี มันคือเครื่องมือปลดล็อกศักยภาพมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะเกิดที่ไหน ไม่ว่าคุณจะมีพื้นฐานอย่างไร เอ ไอ จะช่วยให้คุณใช้สมองได้เต็มประสิทธิภาพ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่ก่อนจะถึงโลกแห่งปัญญาเท่าเทียม เรามีคำถามใหญ่ที่ต้องตอบให้ได้ ถ้า เอ ไอ คิดแทนเราทุกเรื่อง ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์จะหายไปหรือไม่ ลองคิดถึงเด็กที่เติบโตมาโดยมี เอ ไอ ช่วยแก้ปัญหาทุกอย่าง เขาจะยังคิดเองได้ไหม หรือจะกลายเป็นมนุษย์ที่พึ่งพา เอ ไอ จนขาดวิจารณญาณ ประเด็นร้อนเพิ่มเติม ใครเป็นเจ้าของปัญญาของเรา ถ้า เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลของคุณเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสมอง ข้อมูลนั้นจะถูกใช้เพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม หรือกลายเป็นเครื่องมือควบคุม โดยบริษัทยักษ์ใหญ่ และถ้าประเทศหนึ่งจำกัดการเข้าถึง Agentic เอ ไอ เพื่อรักษาอำนาจ มันจะสร้างความเหลื่อมล้ำใหม่ที่ร้ายแรงกว่าเดิมหรือเปล่า อนาคตที่เราเลือกได้ Agentic เอ ไอ เป็นดาบสองคม หรือมันสามารถสร้างโลกที่ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียม หรือกลายเป็นเครื่องมือที่เพิ่มความเหลื่อมล้ำ คำตอบขึ้นอยู่กับเรา มนุษย์ที่เป็นผู้เขียนกฎของเทคโนโลยีนี้ จะเป็นโลกอุดมคติ หรือโลกที่น่ากลัว ถ้าเราปล่อยให้ เอ ไอ กลายเป็นเครื่องมือควบคุมความคิด ผ่านการเลือกกรองข้อมูลที่เรามองเห็น มนุษยชาติจะกลายเป็นหุ่นยนต์ที่คิดได้แค่ในกรอบที่ เอ ไอ กำหนดจริงไหม สุดท้ายนี้ เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้าง อีกไม่กี่ปีข้างหน้า คำว่าฉลาดอาจไม่ใช่พรสวรรค์ของใครบางคนอีกต่อไป ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์เพื่อสนับสนุนเนื้อหาแบบนี้ แชร์ให้เพื่อนที่สนใจ เทคโนโลยีคอมเมนต์บอกเรา ในสิ่งที่คุณอยากให้ เอ ไอ ช่วยให้คุณฉลาดขึ้นในด้านไหน และถ้าคุณอยากให้ช่องนี้เป็นเหมือน Agentic เอ ไอ ของคุณ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ ขอบพระคุณครับที่ดูจนจบ